สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการถอดประกอบหลอดเดิมแล้วก็นำหลอด แอล อี ดี ใส่เข้าไปนะครับผมในรุ่น Kawasaki แซด สามร้อย ครับ โอเคครับ เมื่อเราถอดโคมออกมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเห็นหลอดไฟที่ติดมากับรถเดิมในลักษณะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้ ก่อนอื่นเราก็ ดึงตัวลวดขอเกี่ยวออกครับ แล้วก็เปิดออกแบบนี้นะครับ เมื่อทีนี้เราดึงหลอดเดิมออกมาตรงๆ เราก็จะเห็นหลอดในลักษณะแบบนี้ แต่โคมตัวนี้ของลูกค้าได้มีการเปลี่ยนหลอดแต่งเข้ามาเป็นหลอดไฟออกตรงๆแบบนี้นะครับ โอเค เมื่อเราดึงออกเสร็จแล้ว ให้เรานำ ตัว ปลั๊กของหลอด แอล อี ดี ที่เรา ซื้อมา เราก็เสียบกลับเข้าไปครับ โอเค พอเราเสียบไปแบบนี้เสร็จปุ๊บ เราก็นำปลั๊กตัวนี้ไปเสียบกับปลั๊กเมนที่เป็นดึงมาจากตัวรถครับผม เท่านี้ก็เป็นการ เอ่อ เสียบเทสระบบไฟได้ถูกต้องแล้วนะครับ เพราะว่า สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับผม ตัวนี้เขาจะเรียกว่าตัวแหวนรองซ็อกเก็ตครับ เราให้ทำการบิดทวนเข็มนาฬิกาออกนะครับ ปึ๊บ พอเราบิดออกมาแบบนี้เสร็จ เราก็ดึงออกตรงๆครับ ตัวใส่เข้าไปตามลักษณะของร่องที่มันวางไว้ครับผม มันจะฟิกไว้อยู่แล้ว พอใส่เสร็จเข้าไปปุ๊บ เราก็เกี่ยวลวดลงไปครับ ล็อกไปก่อน ทีนี้เราครับผม หลังจากนั้นให้เราสังเกตดูตัวลูกปืนนะครับผม กับตัวร่องของ ซ็อกเก็ตครับผม มันจะอยู่ในลักษณะเดียวกันครับ ให้เราใส่เข้าไปครับ เมื่อใส่เข้าไปปุ๊บ แล้วเราบิด ตามเข็มนาฬิกาครับ แล้วมันจะกลับมาอยู่ในล็อกเดิมของมันครับ เมื่อติดตั้งเสร็จให้เราสังเกตครับว่าสายไฟจะต้องชี้ลงล่างของโคมครับผม ทีนี้เราก็มาดูที่ด้านหน้าของโคมครับ ตัวหลอดไฟจะต้องตั้งตรงครับผม อยู่ข้างใน เห็นไหมครับ อ่าครับ ตัวหลอดไฟจะต้องอยู่ในลักษณะของตั้งตรงนะครับผม ไม่ได้นอน โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ